สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่โอนิติเทพมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้ว มาพร้อมกับน้องนายแนะนำตัว
สวัสดีครับ ชื่อน้องนายล้านเต็มสิบครับ
ครับ ก็วันนี้เราจะมาคุย เอ่อ เราอยู่ที่เมเจอร์สุขุมวิทครับ ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ที่เอื้อเฟื้อให้เราทำคลิปได้อย่างสะดวกสบาย เมื่อสักครู่เราคุยกันไปแล้วเรื่องหนังอินเดียครับ เรื่อง Raid ทู เมื่อกี้ลืมบอกว่า Raid แปลว่าการจู่โจมนะครับ แล้ว
ครับ
ทีนี้เราจะมาคุยอีกเรื่องหนึ่งก็ทางทางเมเจอร์เนี่ยเอื้อเฟื้อ standee ให้เราคุยได้ง่ายๆ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็เรื่อง The Surfer ครับ พี่โอขออนุญาตเรียกภาษาไทยว่าเอ่อข้าพเจ้าหรือฉันจะเซิร์ฟผมจะเซิร์ฟ
ผมจะเซิร์ฟ
<laughs> ว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้ต้องนายพี่โอใน YouTube พี่โอตั้งบล็อกไว้
อ๋อครับ
ไอ้คำว่ากุคำว่ามืออะไรเนี่ยคำว่าเฮียอะไรเนี่ย <laughs> คำหยาบคายทั้งหลายเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมพิมพ์คอมเมนต์มามันจะไม่ขึ้นเลยเพราะพี่โอบล็อกไว้หมดบล็อกไว้หมดนะครับ
ใช่
รวมทั้งคำว่าลุงด้วยนะ <laughs> บล็อกหมดสมัยก่อนคำว่าลุงเป็นคำหยาบคายครับ ก็เพราะฉะนั้นถ้าจะพิมพ์ชื่อของหนังเรื่องนี้ให้พิมพ์สุภาพหน่อยนะครับ ผมจะเซิร์ฟ ฉันจะเซิร์ฟอะไรนี่แหละ ชื่อภาษาอังกฤษ The Surfer รู้จักนิโคลัสเคจมาก่อนใช่ไหม
รู้จักครับผม
ชอบเรื่องอะไรของเขาบ้าง
ชอบเรื่องข้านี่แหละนิด
นิเคจเออ
ฟักอะใช่ครับผม
<laughs> แล้วก็มันมีปีที่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องหมูเรื่อง
อ๋อพริก
โอ้ย ใช่เรื่องหมูค่าหายนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นสมัย ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาเรื่องเรื่อง The Rock เรื่อง Con Air เรื่องโอ้หนังดังๆเยอะ แล้วก็นี่คือดาราระดับออสการ์
ใช่
ดาราระดับออสการ์เรื่อง Leaving Las Vegas พี่โอก็ตามเข้าจากเรื่องนั้นแหละ แต่ว่าจะบอกตามตรงว่า อันนี้เราจะพูดเรื่อยเปื่อยไปหน่อยนะ เพราะว่าหนังจริงๆแล้วหนังใจความมันนิดเดียวนะครับ
ครับ
คือถ้าพูดถึงเรื่องเนื้อเรื่องหนังเนี่ยสองนาทีก็จบแล้ว
อ่ะ
ถ้าพี่โอก็จะพูดถึงนิโคลัสเคจว่าความชื่นชมของเราขนาดไหน ตอนนั้นน่ะเขาแสดงเป็นคนเมาเรื่อง Leaving Las Vegas จนถึงขั้นได้ออสการ์เป็นอาการการแสดงอาการของคนติดเหล้า
โอ้ใช่
นะครับ และหลังจากนั้นเขาก็แสดงหนังเลื่อยเปื่อยให้ได้ข่าวว่ามีหนี้มีสินก็ต้องทำงานใช้หนี้เคยแสดงกับพี่จาพนมเรื่องอะไรนะเอเลี่ยนอะไรเอเลี่ยนบุกอะไรก็ไม่รู้ว่าที่กับพี่จาพนมสักเรื่องนี้แหละ
อ๋อจิจิซูโคตรคนชนเอเลี่ยนอ๋อ
โคตรคนชนเอเลี่ยน <laughs> ครับ
จำได้ครับ
<laughs> มีมีอีกหลายเรื่องที่เป็นหนังเล็กๆ แต่พอรุ่นหลังๆมาเนี่ยแสดงแต่หนังดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เรื่องเรนฟิลด์ที่เป็นแดคูล่าด้วย
อ๋อใช่
ครับ ก็แต่ละเรื่องหลังๆของเขาเนี่ยได้คะแนนสูงมากน้องนาย รวมถึงเรื่องนี้ด้วย แต่เรื่องนี้คะแนนของนักวิจารณ์สูง คะแนนของประชาชนต่ำ
ครับ
นักวิจารณ์ได้ในเว็บมะเขือได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนดูได้แค่กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เนี่ยทีนี้จะถามน้องนายว่าน้องนายจะเป็นนักวิจารณ์หรือเป็นคนดู
ผมถ้าเป็นผมผมจะเป็นคนดูแล้วกันครับผม
ครับ คนน้องนาย น้องนายจะเล่าถึงความรู้สึกหลังเออเดี๋ยวพี่โอขอพูดพี่โอขอพูดถึงความคาดหวังจากเรื่องนี้ก่อน
อาได้ครับ
พูดถึงเรื่องย่อก่อนยังไม่ได้พูดถึงความคาดหวังเรื่องย่อก็คือพระเอกเป็นนักเซิร์ฟแล้วก็อยากจะมาเซิร์ฟที่บ้านอันนี้เป็นหนังออสเตรเลียนะที่บ้านอยู่ในออสเตรเลียหาดอะไรลืมไปแล้วนะครับมาเป็นคนรักลูกมากแต่เขามีปัญหาทั้งครอบครัวรู้สึกดูเหมือนจะเลิกกับภรรยาแต่ยังรักลูกอยู่อยากจะมีชีวิตครอบครัวเหมือนเดิม
อา ครับ
ก็อยากจะมาซื้อบ้านเก่าของตัวเองที่ที่เคยเป็นของพ่อที่เสียไปแล้วอยากจะให้ภรรยาและลูกเห็นวิวสวยๆก็จะพาลูกชายมาเซิร์ฟที่หาดเก่าของตัวเองแต่บังเอิญเจอเจ้าถิ่นเขาห้ามเซิร์ฟบอกว่าถ้าไม่ใช่คนที่นี่ก็ห้ามเซิร์ฟที่นี่เพราะฉะนั้นพระเอกก็จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเซิร์ฟที่นี่ให้ได้นี่คือเรื่องย่อเรื่องย่อแค่นี้ครับและทีนี้จะถามความรู้สึกหลังชมของน้องนายบ้าง
ใช่ โอ้โฮ สุดจัดประหลัดบอกจริง ๆ ครับผม
ครับ
สนุกมาก เดือดดาลสุด ๆ เลยครับ
มันเดือดยังไงครับน้องนาย
ก็คือคนเราเนี่ยนะครับ เวลาโดนปิดห้ามอะไรมาก ๆ เข้าเนี่ย มันจะกดดัน จนวันหนึ่งความอดทนเมื่อมันถึงจุดสูงสุดเมื่อไหร่ มันก็จะพลุ่งพล่านเดือดดาลขึ้นมาครับ
ครับแล้วก็ระดับนิโคลัสเคจด้วยนะครับมันจะมันจะขนาดไหนพี่โอเออขออนุญาตให้เห็นหัวนิโคลัสนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ครับพี่โอคาดหวังไว้ว่าคือเรื่องย่ออย่างที่เรารู้กันเมื่อสักครู่นี้พอเรื่องย่อมาขนาดนี้พี่โอคิดว่าครึ่งหลังนิโคลัสเคจคงจะต้องแอคชั่นมันหยดจะต้องแบบว่าโอ้หาดเดือดนี่นี่เขาบอกว่าอะไรนะ
สงครามโต้ประสาท
สงคราม ขออนุญาตสงครามโต้ประสาทที่แดดยังเดือดไม่เท่านิโคลัสเคจข้าพเจ้าจะเซิร์ฟนะครับสงครามประสาทเนี่ยมันพี่โอไม่ได้อ่านหัวตรงนี้นะก็เลยเพิ่งจะรู้นี่แหละว่ามันเป็นเรื่องของสงครามประสาทมากกว่าความเป็นหนังแอคชั่นครับก็พี่โอคิดว่านิโคลัสเคจอาจจะเอาคืนอาจจะใช้ใช้ความแอคชั่นคือคิดว่ามันเป็นหนังบู๊อะ
อ๋อ ใช่
พอได้ดูจบแล้วความรู้สึกหลังชมของพี่โอก็คืออ้าวมันไม่ใช่หนังบู๊มันหลอกเราน้องนายรู้สึกว่าโดนหลอกไหม
ก็ถ้าผม
น้องนายคิดว่า
คาดหวังกับหนังแอกชันจริง
อ่า
ๆ นะ ก็ผิดหวังนิดหนึ่ง
ครับแต่น้องนายก็ดูไปโดยที่อะไรก็ได้ใช่ไหมครับพี่โออะก็คาดหวังเพราะว่าเขาใส่เรื่องย่อมาอย่างนี้แล้วพอไปไปมามาหนังเขาหลอกเราว่าไปเป็นทิศทางนี้ปรากฏว่าเราโดนหลอกซ้ำไปเรื่อยๆโดนหลอกซ้ำว่าเอ้ามันจะอย่างนั้นเอ้ามันจะอย่างนั้นแล้วมันจะอย่างนี้
ไม่ได้คาดหวังครับผม
<laughs> มันไปมันไปเรื่อยจนจนคิดว่าหนังประเภทนี้แหละคือเป็นหนังประเภทขวัญใจนักวิจารณ์นะครับแต่สาเหตุที่คนดูเขาให้คะแนนไม่สูงอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้อย่างใจคือมันหลอกไม่เลิกสักทีเหมือนอย่างปีที่แล้วเรามีเรื่องอาไกอ่ะที่ หนังที่แมวอยู่ในกระเป๋าอะ อาไกสายลับ
อ๋อ ใช่ อาไก่
สายลับอะไรนะ อันนั้นหลอกคนดูตลอดทั้งเรื่องนะครับ หลอกหลอกว่าเอ่อพระเอกจะเป็นพระเอกซูเปอร์แมนก็ไม่ใช่ หลอกว่านางเอกจะเป็นดัวลิป้าก็ไม่ใช่ <laughs> หลอกหลอกทั้งเรื่อง แต่ว่าเรื่องเซิร์ฟเนี่ยหลอกนิดนึง หลอกตรงที่ สถานการณ์ของพระเอกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นภาพหลอนหรือเป็นสิ่งที่พระเอกหลอนไปเองหรือเป็นความฝัน อันนี้คือสิ่งที่หนังหลอกเรา ซึ่งบางอย่างก็เป็นเรื่องจริง บางอย่างก็เป็นภาพหลอน บางอย่างก็เป็นความฝัน นะครับว่า
ครับ
สนุกไหม
โอ้ ส่วนตัวผม ล้านเต็มสิบอยู่ครับ สนุกมาก
ครับ
ชอบความโต้ประสาทคารมของ
ตัว
นิโคลัส เคจ สุด ๆ
ครับ ตัวพี่โอเองพอ พอก็มีส่วนที่ผิดหวังแค่นั้นแหละ ผิดหวังตรงที่ หลอกว่าจะเป็นหนังแอคชั่น แล้วพอเอาเข้าจริงว่าเอ้ยนี่เป็นสถานการณ์ที่พระเอกหลอนตัวเองหรือเปล่า แล้วพอมา ไม่ใช่หรือพอมามีตัวละครที่อยู่ดีๆ อ้าว สุดท้ายทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดที่ตัวร้ายที่ทำเนี่ยทำเพื่อ ให้พระเอกได้เซิร์ฟ
โอ้
จริง กลายเป็นอย่างนั้น กลายเป็นอย่างนั้นเรางงเลยนะ งงเลยนะ แล้วก็มีเรื่องของลัทธิประหลาดเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็เลยทำให้พี่โอ งงใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะปรับตัวได้นะครับ แล้วพอมาตอนท้ายพอเรื่องทั้งหมดที่ถูกหลอกดันมีเรื่องจริงเกิดขึ้นอีกเรื่องนึงคือเรื่องตาแก่ที่ออกตามหาลูก เอ่อ ตามหาหมา
ครับ
ตาแก่ที่เสียลูกไปจากการมาเซิร์ฟในหาดต้องห้ามเนี้ย ปรากฏว่าสิ่งที่ผ่านมาหลอกทั้งหมดเราก็คิดว่าเรื่องนี้มันจะหลอกอีก ปรากฏว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นจริง กลายเป็นเผ่านี้เผ่าที่พระเอกไปเข้าไปเซิร์ฟเนี่ยกลายเป็น ไม่ใช่ที่ต้องการของชาวบ้านจริงๆครับ
ครับ
ก็ สุดท้ายพี่โอกลัวมากนะครับ คือ คือถ้าคนของพระเอกหรือลูกชายพระเอกเป็นอะไรไปนี่พี่โอจะแค้นเรื่องนี้มาก ลุ้นลุ้นนั้นบอกว่าลุ้นลุ้นใจเต้นตุบตับเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยลูกมันจะเป็นยังไงแบบพี่โอ พี่โอแทบจะปิดตาครับตอนที่
อ๋อ ใช่ จำได้ว่าผมดูซีนนี้อยู่ ลุ้นแบบเหมือนนั่งรถไฟเหาะเลยครับ มัน
น่ากลัว
น่ากลัวมาก
ครับ แต่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เออจบจบสักทีจบได้อย่างสบายใจหนังไม่ยาวครับ แค่ชั่วโมงครึ่งเองมั้ง
ใช่ ชั่วโมงครึ่งแป๊บๆ
ครับ
จบ
หนังออสเตรเลียครับ ก็เข้าฉายไม่ครบทุกสาขานะครับ ที่เมเจอร์นี้ก็ ที่ที่สุขุมวิทนี่ก็ไม่เข้านะครับหนังในนี่นี่เขาบอกว่าฉายวันที่แปดพฤษภาจริงๆแล้วฉายมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับ
ใช่
ก็คือมันเป็นกำหนดเดิมวันที่แปดแล้วเขาก็เลื่อนกลับขึ้นมา ก็ ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาสุขุมวิทที่เอื้อเฟื้อให้เราทำคลิป พี่นิโคลัสเคจนี้ได้อย่างสบายๆนะครับ เห็นหัวอยู่ใช่ไหมนะ เออ
โอ้ เมื่อกี้ตกมานิดหนึ่งครับ
อ๋อครับ ก็น้องนายมีอะไรเสริมไหมครับเรื่องนี้
อ๋อ แนะนำนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มาชมนะครับ คุณ ก็อย่าคาดหวังอะไรเลยดีกว่า
<laughs> ใช่ครับ ถ้าคาดหวังแล้วหลายคนผิดหวัง เพราะว่าเขาคาดหวังว่าจะเป็นหนังแอคชั่น คาดหวัง แล้วพอมาเจอหนังประสาทเสียเนี่ย เขาบอกแล้วสงครามประสาทนะครับ หนังคาดหวังก็คาดหวังว่าทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องหลอน แล้วสรุปแล้วโผล่ออกมาเป็นสิ่งที่พระเอกฝัน หรือพระเอกอาจจะเป็นคนจรจัดเรี่ยราด พระเอกจะเป็นคนเดียวกับคนแก่ที่ตามหาหมาตามหาลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราคิดไปเรื่อยคิดไปเรื่อยเปื่อยเลย
อ๋อ
พอมาสรุปว่าอ้าวกลายเป็นทุกอย่างทำขึ้นมาเพื่อทดสอบว่าพระเอกมีคุณค่าเพียงพอที่จะเซิร์ฟในหาดนี้หรือเปล่า
ครับ
กับชาวเผ่า ซึ่งต้องถือว่าพระเอกต้องเป็นคนพื้นที่ก่อนถึงจะถึงจะเซิร์ฟได้ เมื่อพระเอกมาเป็นคนพื้นที่แล้วเราก็คิดว่าเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาเพื่อหลอกพระเอก เพราะฉะนั้นเรื่องตาแก่ก็น่าจะเป็นเรื่องหลอกเหมือนกัน
ครับ
ปรากฏว่าเรื่องของตาแก่เป็นเรื่องจริงนี่หลอกคนดูอีกทีนึง นั่นนั่นแหละที่ทำให้นักวิจารณ์เขาชอบกันมาก ว่าหนังคาดเดาไม่ได้ นะครับ แต่ว่าอาจจะมีคนดูบางส่วนผิดหวังก็ว่าไปครับ ก็อุ้ยคุยยาวเหลือเกิน
อุ๊ย
<laughs> เอาเป็นว่าพี่โอรู้สึกสนุกน้องนายให้ล้านเต็มสิบไปแล้วใช่ไหม
ครับ ให้ไปแล้วครับผม
อ๋อพี่โอให้เรื่องนี้แปดเต็มสิบเลยนะครับ อ้าวถ้างั้นก็คะแนนสูสีกับนักวิจารณ์นะครับ ก็ขอบคุณเมเจอร์ซีเนเพล็กซ์สาขาสุขุมวิท ดูเรื่องนี้โดยใช้เงินสดได้ในคืนวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสในราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เอ๊ะ เรื่องนี้ไม่ฉาย ดูเรื่องอื่นแล้วกันนะครับ <laughs> หมายถึงหนังที่ ใช้ M-Pass ได้เนี่ย ถ้ารอบปกติที่ใช้เงินสดราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท หลัง สามทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัส แล้วส่วนรอบเช้าวันเสาร์อาทิตย์ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท
ครับผมก่อน
นะครับ
สิบเอ็ด โมงนะครับ
ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องนายที่มาคุยเป็นเพื่อนพี่โอนะครับ
เอ่อ ยินดีมาก ๆ ครับ
ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ ไม่หล่นครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสอื่น ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ